ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
หมอชัยพร โทรมาหาเมื่อวานนี้
เสี่ยบอยมีอะไรมาให้เนาะ
เอา เพิ่นไปใส่เบิดมื้อนี่คือเงียบเหงาวังเวียง
เพิ่นไปธุระเพิ่นไปธุระ
จะมาอยู่บ่มื้อนี้
เออค่ำค่ำเย็นเย็นพูดแหละ
ค่ำๆเนาะ เออเอาซะนะ
จ้ะก็มีแอดแอนกับป้าดาอยู่นี่แหละ
สองคน
จ้า จ้าจ้า
บอกให้
ว้าย
ว้า
มียังงานดิโอ
ตกตกตก้ อ่ะนี่เอา
มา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 
มามามา
จ้าเออเอาเอา
เดี๋ยวเอ็กซ์ให้
ป้าดู นะมาส่งด้วยแล้วก็แบกแบกไปเก็บด้วยเด้อพอดีวันนี้สมาชิกเราอยู่น้อย
เอาแบบ สมาชิกมาอยู่ไป
จ้ะโอ้ยขอบคุณมากค่ะ
มา มา
อืมเพิ่น
ลานชัยเดช
เพิ่นสั่งน้ำแข็งให้ด้วยเลย
เอาไม่น้ำแข็งความมีน้ำโค้กไปแล้วก็มีน้ำตั้งไหน
โอ้มีน้ำโคกเป๊ปซี่เอาวางก่อนวางวางมานี่แหละวางมานี่แหละ
วางวางนี้เนาะ เอาวางตรงนี้
เออเออ
อ่าน้ำโค้กน้ำแข็ง
เออ
อันนี้เป็นเนื้อแก้ม ผมเห็นลุงอนุวัฒน์ไปซื้อเพิ่นว่ามาย่างไปลุงพลเสียบกันเลยเปลี่ยนเอาเนื้อสะโพกเอาเป็นแก้ม
จ้ะ เออเออ จ้าจ้าจ้าเออเอา
อ่า โอเคเอา
ปาดเอาอีกอีกอีก
เอาอีกจังหน่อยก็
เออ โอ้ยขอบคุณคุณแม่สำราญ
มามามาจะจะมาเมื่อวานนี่แล้ว
<laughs>
เห็นเห็นลุงอนุวัฒน์โทรไปจะมาแรง
โอ้ยขนมโอ้ยถูกใจถูกใจ
เพิ่นว่าเพิ่นจะไปบ้านหัวน้ำเที่ยง เออเพิ่นว่าจะไปบ้านหัวน้ำเที่ยงก็เลยไม่ได้มา
ถูกใจมากเลยค่ะ จ้ะ
ตามจริงว่าจะเอามาเมื่อวานนี่แหละ
เออเออ
เห็นว่าจะไปบ้านหัวน้ำเที่ยง
อ่ะโอเค
ไปลำวง ก็เลยว่าเดี๋ยวมา
เออเอา
อ๋อโอเคเต็มที่
อ่ะเอาจักน้อยจักน้อยเปล่าจักน้อยเอา
อันนี้ของ
เออ
เห็นเพิ่นเห็นไรในไลฟ์สดนะ
จ้าจ้า
อืมเขียนใส่ผ้าเพิ่นก็เลยเอาเอาเนื้อหมูเอาลูกชิ้นเอาน้ำแข็งเอาน้ำโค้กเป๊ปซี่ข้าวต้มขนมเอามาให้อ่ะ
จ้า โอ
อันนี้แม่สำราญเพิ่นกับเพิ่นกับป่วยอยู่ดอกเพิ่นกับไข้แน่แล้วเพิ่นก็เลยอยากเอามาสู้กิน
้ ค่ะ
แม่เพชรสมรชัยพรโทรมาหาเมื่อวานนี้ ว่าจะมาให้ค่ำๆเมื่อวานนี่แหละประมาณสักทุ่มหนึ่งละ
จ้า
ลุงอนุวัฒน์โทรไปบอกว่าเอาไว้เอามาพรุ่งนี้ค่อยเอามา
ค่ะ
ก็เลยเอามาวันนี้ก่อนเที่ยง
ค่ะเดี๋ยวพี่น้องเรากลับมาจากธุระก็คงจะได้ทำกินกัน
ครับ ครับผม
จ้า
อ่าก็จะมีแค่นี้แหละให้เอสเอ็นเป็นผู้รับมอบ
ค่ะขอบคุณเสี่ยบอยมากนะเดี๋ยวเอ็นเอาเก็บค่ะจ้า
เก็บ อืมน้ำแข็งเนี่ยใส่กระติกไว้อย่ามันละลาย
จ้าเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่กระลังนี่ละ
โอเค
เนี่ยน้ำเก็บความเย็นได้อยู่
ครับครับโอเคครับครับ
อืม ค่ะ อ่ะขอบคุณเสี่ยบอยมากๆเลยนะคะนี่ค่ะทั้งมาหิ้วมาให้แล้วก็หิ้วเก็บด้วยนะคะจ้ะน่ารักมากเลย
โอเค
ขอบคุณคุณแม่สำราญเนาะ
ไปบ้านมาดามต่อไม่สำราญชัยเดช
ชัยเดชนะคะขอบคุณคุณแม่สำราญ
ชัยเดชอเมริกา
จากอเมริกาเลย
กับแม่เพชรสมรชัยพร
จ้าจ้า
อ่าโอเค
จ้าขอบคุณมากค่ะจ้า
ครับผมครับสวัสดีครับ
ก็ ขอองค์ปู่ปาริจิตนะคะคุ้มครองนะคะให้กับทุกคน นะคะจากวันนี้ก็ได้มาทำตามสัญญาที่ไว้กับองค์ปู่ปาริจิตแล้วถ้าสำเร็จก็จะมาแก้บนด้วยผลไม้ทำบายศรีและนางรำวันนี้ก็ได้มาทำพิธีอย่างปู่ก็ขอให้ครอบครัวของคุณพี่ สาวทองประดับนะคะมีแต่ความสุขความเจริญเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยลูกหลานเดือดร้อนนะคะมีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะองค์ปู่คุ้มครองตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด มีมาคนเดียวไหมน่ะ ตัวเองไม่มาด้วย ไม่ได้กินเลย
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่
ฟัน
พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านชั่วละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาปูพร้อมดอกคำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
ตัวอะไร
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
แล้วก็ตากว้าง
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาที่มีน้อยลูกหลานผู้สิลำลงขอให้โหงโห ใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋
เอาสวัสดีดิ พี่เขาทำอะไรเนี่ย
ยเจ้าเอ๋
ทำอะไร
ย
เอา
เจ้าเอ๋ย
ตรงนี้นะ
เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
ดีนะ พระอะไรสวัสดีพัดอ่ะ สวัสดีครับก้มหัวด้วยสิ โอ้ยไหน มาดูก่อนมีหนอนเปล่าดูก่อน
สามเพลงเพลงอะไร
สามเพลง
ก็เพลงเพลงนั้นไงมันมีสามเพลงสาม
รำสามเพลงเลยเหรอ
สามท่อน มีสามท่อน
อืม สามรอบด้วยเหรอแม่
เออ มันมีสามชุด
พัดเอาสีไหน เอาไหน เอาสีไหน สีนี้เหรอ แม่แกะ สีนี้นะ เออพูดดีๆเออ อ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดีดี
ละเพราะว่าเท่านั้น
รำยังไงคุ้มเลย
ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน
รำสั้นๆอย่างเดียว ที่รำไอ้
เอาตั้งดีๆเหรอลูก ไปไหนแล้วเอาตั้งดีๆ
ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปา
ได้เหรอ
ประทับดง จำปา นี้
แล้วเราหมดแล้ว
ไม่หมด
อะไร
ผ้า เหมือนผ้าไปเลย
กัดกินดิกัด
ตัก
โอ้ยน้อชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองใจไปสู่เมืองถิ่นที่สักคนเนานอนยัง
ตัก
ใบสีตั้งย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง
ตัก
มาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอ มาหอน ถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกถึงหกทุ่มเช้ามันหุ่มตุ้มกันน้องที่สิบแปดนี้ย่อนี่หกหานั่นทอโต
เขาเป็นชุดสามคนหรือผู้ชาย
ไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป
ผู้ชายสองคนเลยตักอีกบอลไม่ได้
สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป
แล้วแต่คนสาม สามคนห้าคนเก้าคนแล้วแต่ คนเดียวก็ได้ เป็นสิบเป็น
กัดให้ใดใดในโลกจะพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน
คนก็มีคนเขาก็บนเยอะ ตอน ตอนมีงานสี่ห้าร้อยรอบ
โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามกำอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจชุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย
ทำงานบวงสรวง
แห่งแด
เอามานั่งดูดีๆอย่ายืนดูนี่
น นอสุดท้ายเออ
น้องหนูเพลงวันสามร้อยหกเดือน
เออ
โดนงับงับเลย
น่าจะ
เพลงสุดท้าย
โอ้ย
โดนงับเลย
นั่นแหละ
โดนงับงับ
แม่เอาโทรศัพท์มาดิ
นะ
เธอมาสแกนไลน์แม่มาเธอส่งให้แม่มา
อืม
มา
อืม
เดี๋ยวได้ไม่ต้อง แอบ
เมาอะไรมีเรื่องอะไรบ้าง รายงาน
เออนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ชาร์จแบตเก็บไว้เลย เอ็มไม่กิ๊กใส่อีป้าเลยนะ
มันถึงพรุ่งนี้
ก็นั่นแหละ แล้วไอ้หมิวมันเลิกงานแล้วไม่เจอกันหรอไม่ให้หมิวมาหาเราบอก
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้
ฮะ ไม่เจอมาบ้านไอ้หมิว
วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา
ฮะ มันมาถึงพรุ่งนี้ วันนี้พูดถึงคืนนี้
ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเม
นอนบ้านประวันนะนอนไม่ได้
ตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา
ไม่ไปนอนบ้านพ่อนะ
ด้วยเทพเทวา
ไม่กล้านอน
ให้ มา
ร้อน
บันด
อากาศร้อน
ล
พ่อเพิ่งเล่าให้ฟัง ที่ป้าเขาผูกคอตายเลย
ก็นั่นแหละแม่ถึงไม่นอนอ่ะ <laughs> กลัวอากาศร้อน
พ่อ พ่อเพิ่ง
ไปดูกล้องนี้ด้วย
พ่อเพิ่งเล่าเมื่อคืนนี้ มือมีไป เป็นอะไรนะไม่ตี
ไม่ไปไม่หาไม่ถึง
แบบไม่ตี
ไอ้บุ๊กมันถามว่า
น้องสาวเขาผูกคอตายแล้ว
พ่อแม่
ไอ้บุ๊กมันถามว่าพี่เกมอ่ะรู้ไหม
หากเอ๋ยมือประนมนอละเม็นยอไหว
เราบอกแล้วเราบอกว่าแม่ ไม่รู้เพราะว่าแม่เขาเล่าให้ฟัง
บูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเม็นทรง
ว่าพี่เกมนั้นอ่ะ
น้องสาวเขาเป็นทอมแล้ว
อยู่ ให้บ้านนั่นละเม็นอยู่เย็น
เป็นทอมแล้วผูกคอตายเป็นโรคซึมเศร้า
สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย
ก่อนที่พ่อได้ย้ายเข้ามาอยู่ ตอนที่ทำงานอยู่เนี่ย
โอ้ กัดดี
หากเอ๋ย มาโนละแม่นกราบก้ม
พ่อมันไม่กลัวอะไรอยู่แล้วคนบ้าๆบอๆมันจะกลัวอะไร
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อให้เพิ่นฮับรู้
น้องมันแท้ๆจะกลัวอะไร
สมดามนั่นละแม่นดังใจ
ดูให้พระด้วยนะคะ
สมพรละสมพรเฮาขอ
นอนร่วงใส่หัวแตกเลย
สมพรละสมพรเฮาเด้อ
พระอาจารย์บอก ไอ้ไอ้แบบไปตอดแมวของของเขา
ๆโตแล้วเป็นใคร
บอกไปสั่งสั่งไอ้แบบไม่ตอดแมวให้พระอาจารย์หน่อยนะ
กราบไหว้ องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
หนูไปหาไม่รู้ว่าอุ้มหนู เอาอ่ะ อ้าปาก อ้าปาก อุ๊ย
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุข
อ้า
มามากินนะ
ล้น หมดยากทุกความกังวล
ไอ้แบบ แบบ ตอนจบถ่ายรูปให้แม่โจ้ก่อน
ขจัดปัดพ้นไร้โรคา
ตอนตอนเมื่อกี้ตอน ตอนถวายทานไม่ได้ถ่ายให้
อ้าดีๆให้พี่ป้อนสิ
เออ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้
งับมือนะ
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี
ระวังงับนะ
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋
เอาใหม่
ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮา
เปิดเปิดให้มันงับ งับเข้าปาก
เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำใส่ทำปู่เอ๋ยหมอลำใส่ทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย
เอาดูดิมัน อืม อันสุดท้าย
ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
เอออีกตัวหนึ่ง โอ้โห เท้าเธอ เหยียบ
ถ่ายรูปไหมคะ เพิ่มเพิ่มถ่ายรูปก่อนครับ ดูดูกล้องแม่ด้วย ขอบคุณค่ะ
มาเยี่ยมใหม่นะ
ปิดก่อนลูกปิดปิดก่อน
ร่างกายแข็งแรง
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเอฟ
เอ้ยนะป้าให้
ซี อ่ะเฟิร์นป้าให้ โอ้ยขอบคุณ
หายไปนะลูก
<laughs> ไม่ได้รำ ไม่ได้รำ
ไปไปไป